โอ้ย <laughs> โอ้ย หนอ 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 ขันเอ่ย อ๋อ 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 อ๋อฮะ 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 อะไรครับ ไม่มีเพื่อนเล่น ไม่มีเพื่อนเล่น อยากจะเล่น อยากจะเล่นกับเรานะครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกๆท่านนะครับผม ครับ วันนี้หนาวหน่อยนะครับผม อยู่กับเราช่องพังขันเงินเหมือนเดิมนะครับ วันนี้อากาศเย็นมากครับ วันนี้ก็มาอยู่กับสาวขันเงินครับผม ช่วงเช้าๆครับ มาดูแลเขาตอนเช้าๆ เขาเช็คอาการ ก็จะดูหลักดูอะไรนะครับ อ้าว เป็นไรสาวสวย นี่ครับ พ่อจะเดินไปไหนก็เดินตามพ่อไปเรื่อยๆนะครับ สาวขันเงินของเราช่วงเช้านี้นะครับ สวัสดีปีใหม่นะครับผม วันนี้ก็วันที่ 1 แล้วนะครับ ปี 64 ขึ้นปี 64 แล้วนะครับ ก็สวัสดี FC ทุกๆท่านนะครับ สวัสดีปีใหม่ทุกๆท่านนะครับผม ที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอในช่องพังขันเงินของเรานะครับ ครับ วันนี้ก็อากาศเย็นมากครับผม อากาศเย็นมาก เราก็จะมาดูช้างตอนเช้าๆนะครับ ก็ฉลองปีใหม่กันเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ สาวขันเงินก็หนาวอยู่กลางทุ่งเหมือนเดิมนะครับ ปีใหม่ไม่มีอะไรพิเศษมากมายนะครับ ปีนี้เพราะว่าเขาติดโควิด <laughs> ก็ประเทศเราก็ติดโควิดกันนะครับ นี่เราก็มาอัปเดตอาการสาวขันเงินช่วงเย็นๆ อากาศเย็นๆนะครับ ช่วงเช้าๆ อากาศเย็นๆ ควาญสั่นแล้วแต่ขันเงินเฉยเลยนะครับ เราไปดูขันเงินกันนะครับ นี่สาวขันเงินเรานะครับ ตอนนี้อาหารอ้อยก็เยอะอยู่นะครับ ตอนช่วงเช้า สายๆหน่อยเราถึงจะเอามากินน้ำครับ เพราะว่าตอนนี้อากาศเย็นมาก สาวขันเงินไม่กินน้ำแน่นอนนะครับ ช่วงเช้าๆนี่ วันนี้เพื่อนไม่ได้อยู่ใกล้ๆนะครับผม เพื่อนอยู่ไกลมากนะครับ ก็น้องโบกับพังน้ำหวาน ก็ได้ย้ายออกจาก สาวขันเงินไปอยู่ไกลกันนะครับผม เพราะว่า ไปแห่งาน ก็เห็นหญ้าสวยๆก็ ผูกเลยที่นู่นนะครับ กลางทางนะครับผม ก็ไม่ได้อยู่ใกล้นะครับ ปีใหม่นี้ ก็ให้สาวขันเงินของเรามีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ก็ให้มีแต่ความสุขความเจริญ ก็ให้พี่ๆ พี่น้อง FC พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะครับ FC ทุกๆท่าน ก็ให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ก็ให้โชคให้หมานให้มั่งให้มีให้ร่ำให้รวย คิดประสงค์สิ่งใดก็ขอให้ ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับ ให้ ประสบความสำเร็จ ทุกสิ่งทุกอย่างใน หน้าที่การงานด้วยนะครับ เงินไหลนองทองไหลมา ปีใหม่นี้ ก็ให้มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตของ พวก FC ทุกๆท่านนะครับ ของพี่น้อง ทุกๆท่านนะครับ ของทีมงานช้างวัฒนธรรมด้วยนะครับ สาวขันเงินก็ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงก็ให้มี ลูกมีเต้ากับเขานะครับ นี่ถ้าจะอิ่มมากแล้วนะครับ ยืนนิ่งเลย วันนี้เป็นพรีเซนเตอร์ได้สวยงามมากครับ ไม่ดิ้นไม่อะไรเลยนะครับ ยืนนิ่งอย่างเดียวนะครับ อาหารการกินก็จะอิ่มแล้วนะครับ โอ้โห หันให้ดูด้วยนะครับ หมุนให้ดูด้วยนะครับ สาวขันเงินวันนี้ วันนี้สวยงามมากครับวันนี้ สาวขันเงินของเราสวยเป็นพิเศษครับขึ้นปีใหม่สวยเป็นพิเศษเลย ก็มีรอยนอนอยู่นะครับ แต่นางก็นิ่งๆครับ วางไม้วางมือ กินอิ่ม ดูสายๆอาจจะนอนอีกนะครับเนี่ย อากาศ ตอนนี้ก็เย็นถ้าอบอุ่นร่างกายเมื่อไหร่ก็มีสิทธิ์จะนอนได้อาจจะหิ้วโซ่ไปไหนจ้าคนสวย ดูครับ เขาจะตามควานหลายไปไหม แล้วควานหลายจะเดิน ไปดูรอบๆนะครับ สาวขันเงินก็จะ มากินอ้อยนะครับที่ ลูกชายที่ควานลิง เอามาให้นะครับ กินยังไม่หมดนะครับ ตามควานหลายมาแล้วนะครับ รู้สึกว่า อยากใกล้ชิดกับควานหลายนะครับอยากเล่นกับควานหลายนะครับ ทำไมเลยคะ ทำไมคนสวย ทำไมเลยครับ หนาวไหมครับ เอาแล้วครับเอาแล้วเห็นอะไร โอ้โหสาวขันเงินสงสัยจะเห็นหมานะครับ หมาแน่นอนเลยนะครับ กลัวหมาหรือเปล่า จ้องหมาอยู่นะครับ ครับเอาแล้ว เอาแล้ว หมาครับ จะไล่หมาหรือเปล่า ลุยเลย นั่นแหละครับเห็นหมาแล้วนะครับ ตอนนี้อาการเริ่มออกแล้วนะครับ ไปแล้วครับ เคลื่อนไปทีละนิดแล้วนะครับ ดูหมาอยู่ที่นู่นนะครับ หมาอยู่กับหลักแล้วนะครับสาวขันเงินจ้องแล้วนะครับ ตามไปเลย ดูครับ ควาญหลายเรียกม้ามาให้เนี่ย เอิดดูนะครับ ชะเง้อดูนะครับ มาแล้ว มาแล้ว ไม่สนใจหมาแล้วหมาก็หนีไปแล้วนะครับ ดูท่าทางจะเอาจริงแต่ก็หมาไม่มานะครับ แต่สาวขันเงินเดินมาหาควานหลายเฉยเลย มาอ้อนเอาอะไรอีกล่ะ อ้อนเอาอะไรครับ อ้อนพ่อทำไมนี่ หมามาแล้วเนอะ อ้าวอ้าวนั่นแน่นั่นแน่ ดูเธอทำดูเธอทำ <laughs> ดูครับดูสาว หันตูดมา นี่ฮะควานหลายจะนั่งครับ โอ้ย <laughs> โอ้ยหนอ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  ขันเอ่ย อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อฮะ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  อะไรครับ ไม่มีเพื่อนเล่น ไม่มีเพื่อนเล่น อยากจะเล่น อยากจะเล่นกับเรานะครับ อยากจะเล่นกับเราครับ ก็ ฝากช่องไว้ด้วยนะครับผมฝากช่องพังขันเงินไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนในช่องของเราไว้ด้วยนะครับ ดูครับมาเบียดเราครับ เดี๋ยวคอยดูคลิปหน้าครับจะมีอะไรดีๆให้ติดตามเข้าไว้นะครับผมส่วนคลิปนี้ควานหลายกับสาวขันเงินก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับผม